โอ้ยโดนไปแล้วนอนคว่ำแต่นึกได้ว่าถ้าไม่ตายคือนอนหงายเอามือมาหนุนแล้วก็นอนคว่ำไปอีกทีหนึ่งลุกไหวหรือเปล่าลุกไหวหรือเปล่าดูทรงไปจะไหวไหวแต่ต้องทำว่าเหมือนไม่ไหวจะไหวหรือเปล่าสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปชมคู่ไฮไลท์ของคลิปนี้นะต้องย้อนไปนะครับว่านักชกชาวกัมพูชาคนนี้นะฮะเป็นตัวดาวรุ่งนะฮะมวยเขมรฟอร์มสดที่หาคู่ชกในรุ่นเดียวกันในประเทศกัมพูชาแทบจะไม่มีแล้วนะฮะจนนะครับ ต้องข้ามไปนะฮะหาคู่ชกเพื่อที่จะปั้นกระดูกนะฮะเป็นนะครับการชกที่ถือว่า สร้างผลงานนะครับตอนที่จุนลีหัวนะฮะชกกันกับนักชกกัมพูชาเดียวกันนะฮะอย่างดุลรายา เป็นการชกเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ในมุมน้ำเงินนะครับดาวรุ่งฟอร์มสด ตัวความหวังของกัมพูชานะครับในวัย 22 ปี นะครับเป็นการชกแล้วก็สร้างผลงานให้ประจักษ์กับโปรโมเตอร์หลายๆคนนะฮะที่กัมพูชานี่นะครับ ดุลรายานะครับก็ถือว่าเป็นนักชกกัมพูชาที่นะครับชกได้หมดนะฮะแล้วก็เป็นสไตล์การชกในแนวของกุนขแมร์ล้วนๆนะครับ 100% นะฮะ เนี่ยนะครับทรงผมก็สีทองเหมือนกันครับนักชกที่เป็นไฮไลท์ของ คลิปนี้นะครับมุมน้ำเงินนะฮะ จุนลีหัวนะฮะก็โชว์ฟอร์มเป็นที่นะครับน่าจดจำเป็นสไตล์การชกที่ดุดันนะครับที่ถูกปั้นมาให้เป็นตัวดาวรุ่งนะฮะที่ จะสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับกุนขแมร์ในอนาคตก็ว่าได้แล้วก็ไฟต์นั้นนะครับเป็นไฟต์ที่สร้างชื่อเสียง จนนะฮะยอมรับกับโปรโมเตอร์แล้วก็นักชกหลายๆคนที่ยกย่องให้เป็นนักชกที่ต่อไปจะเป็นคู่ต่อกรกับนักชกชาวไทยนี่นะครับเนี่ยนะครับใส่ฟันยาง เป็นเหมือนแดร็กคูล่าเลยนะครับแล้วก็คู่ไฮไลท์นะเป็นการชกเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับนี่นะครับคลุมธงชาติเลยนะครับในศึกกุนขแมร์แชมเปี้ยนนะฮะ คลุมธงชาตินะครับนักชกชาวไทยนะฮะอย่างฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มนะครับ ส่วนนักชกนะครับเจ้าถิ่นคนนี้ มวยฟอร์มสดดาวรุ่งเด็กปั้นอย่างจุนลีหัวอายุ 23 นะฮะ ไทย 30 กัมพูชา 23 เนี่ยนะครับมาดูท่ารำไหว้ครูที่บอกว่าเป็นเอกลักษณ์นะฮะเป็นศิลปะการ ต่อสู้นะครับกำเนิดเกิดขึ้นจากท่าร่ายรำนะฮะอย่างกุนขแมร์เนี่ยนะครับ คลุมธงชาติเลยนะ จุนลีหัวนะครับ สูง 170 นะฮะชกมาแล้ว 28 ชนะ 20 นะครับ แพ้ 5 เสมอ 3 นะครับ ส่วนนักชกชาวไทยนะครับ ฟ้านิมิตอายุ 30 ปี สูง 173 นะครับ ชกมาแล้ว 152 ไฟต์นะครับ ชนะ 104 ไฟต์โอ้โหเนี่ยนะฮะ แอดมินครับ เฝ้ารอนะฮะ สาวชูป้าย ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นสีสัน ไฟต์นี้นะครับชกกันที่กรุงพนมเปญนะฮะ ใน เวทีบายน นะฮะ บายนทีวี บายน เอรีนา ยกที่1นะครับ ชกกัน 5 ยกกติกากุนขแมร์ในพิกัด 67 กิโลกรัม ยกที่1นะครับ เหมือนเดิมฮะ กัมพูชาฟอร์มสดในมุมแดงฮะ ส่วน นักชกชาวไทยฟ้านิมิต มุมน้ำเงินฮะ
ស្រុកខ្មែរ បាទ
ยกที่1เริ่มขึ้นครับ ถือว่าเป็นการชม นะฮะ ที่ ถือว่าต้องทำใจนะครับว่าไปชกที่ต่างแดนนะครับ เจอนักชกฟอร์มสดด้วยกติกามวยกุนขแมร์นะฮะ หมัดเท้าเข่าศอก ถ้านึกไม่ออกให้มองครับกติกามวยไทยนั่นเองฮะ เพียงแต่ว่าไปชกที่ประเทศกัมพูชาเลยต้องใช้คำว่ามวยกุนขแมร์นะฮะ
បាទហ្វានិមិត្តដើរចូល
นี่นะครับแอดมินก็ไม่ได้อวยอะไรนะครับ เพราะว่า บรรยายไปตาม คลิปเนี่ยแหละฮะ ไปชกที่กัมพูชาก็ต้องเป็นกุนขแมร์นี่เองนะ แต่นักมวยนี่ฝึกฝนเหมือนมวยไทยนั่นเองนะ ดูนะครับว่าฟ้านิมิต วิริยะฟาร์ม
បាទទាត់ជើងក្រោមរបស់ហ្វានិមិត្ត
จะดูฟอร์มสดไปถึงไหนนะฮะ เป็นนักชกที่น่ากลัวทีเดียวนะครับ เป็นเด็กปั้น ต้องขยันนะครับ เพราะว่าชกที่กัมพูชาเนี่ยนะ ต้องสร้างตัวตนขึ้นมานะฮะ สร้างชื่อเสียงเพื่อที่จะก้าวข้ามไปในเกรดใหม่นะ
ជើងមួយជើងបាទហ្វានិមិត្តខណៈដែលជុនលីហៅបាទដើរចូល
ขยับเข้าหาเลยนะครับ ยกที่1แล้วก็กอดกดกันนะครับ ดูว่าจะกดลงหรือเปล่าครับ ยกที่1มีเสียบเข่าขวา โอ้โหไปที่หน้าท้อง ก็เปิดท้องเลยนะสำหรับ จุนลีหัว
ជើងរបស់បង្គោលខៀវ
นี่นะครับ ยังเดินเข้าไปนะครับ เช็คระยะนะฮะ ไม่ให้เข้าใกล้นะครับสำหรับฟ้านิมิต ก็กระดูกมวยก็ถือว่าคนละเบอร์ อุ้ยงัดศอกซ้ายดอกนี้ฟ้านิมิต เสียบเข่าขวามีตีเข่าซ้ายสวนไป
ទាន់ទេមិញ
ก็เป็นตัวความหวังอีกหนึ่งตัวนะครับของกัมพูชาเลย
បន្តការប្រកួតទៀត
รายการทีวีของกัมพูชานี่ก็เยอะทีเดียวนะครับรายการมวยนะฮะของกัมพูชา ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับมีนักชกที่ชก หลากหลายทีเดียวนะฮะ
អត់អីបាទ
สำหรับค่าตัวนี่ก็ อาจจะ มองว่าน้อยนะครับสำหรับค่าเงินบาทไทย แต่ว่าไปชกที่กัมพูชานี่ก็ ถือว่า พอได้นะฮะ โอ้ยศอกแล้วก็ตามด้วยเข่านะครับ ฟ้านิมิตเสียบไป แต่ที่สำคัญนะครับของ ชาวกัมพูชาที่คลุมธงชาติชกกับไทยนี่ถือว่าถ้าชนะได้นี่ ก็จะสร้างชื่อเสียงนะครับ ในประวัติการชก ของตนเองได้ ยิ่งอายุน้อยๆนะครับ เป็นเด็กปั้นนี่ มีชื่อเลยนะฮะถ้าชนะมวยไทยได้โอ้โหเนี่ยนะครับแข้งแรกกับหมัด จุนลีหัวนะฮะ สำหรับลีหัวนี่ก็มีทั้งพรลีหัวจุนลีหัว วางแข้งขวาไป ฟ้านิมิตเสียบเข่าขวา โหยนี่นะครับยกที่หนึ่งแลกกันเดือดเลยนะฮะ ไม่รีรอช้าโอ้ยเตะนะครับก้นจำเบ้า ล้มลงไป เจอเตะไปครับ ในยกที่หนึ่งนะครับหมดยกไปนะโอ้โหนี่นะครับทำได้ดีนะสำหรับฝานิมิต มาชมการชกในยกที่2กันต่อเลยนะ นักชกชาวไทยกางเกงสีน้ำเงินพบกับเจ้าถิ่น กางเกงสีแดง ตัวดาวรุ่งเลยนะฮะที่ กัมพูชาปลุกปั้นเพื่อที่จะนะเป็นตัวแทนของมวยกุนขแมร์ ก็ชกในประเทศนะครับส่วนใหญ่ ซึ่งจัดหลาย รายการทีเดียวนะครับในแต่ละสัปดาห์ ศอกแล้วก็เข่าดอกนี้โอ้ยโหดแล้วนะครับมีศอกขวาเสียบเข่าขวาตามไปเดินเข้าหานะครับจุนลีหัววางแข้งขวาดอกนี้ นี่นะครับดุดันแล้วนะครับยกที่2เดินไปเจอทีบ ตอนนี้ฝานิมิตนะครับ พยายามแล้วนะฮะตอนนี้ ด้วยกระดูกนะครับเชิงมวยชั้นเชิงการยืนระยะแล้วก็ดูนะครับว่าพละกำลังการกดศอกดอกนี้หันหลังให้เจอครับวางแข้งซ้ายตามไปครับนี่นะกรรมการเตือนนะครับอย่าหันหลังให้แบบนี้นะครับ เดินมาเหมือนเดิมครับ จุนลีหัว ถีบซ้าย แล้วก็เสียบอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะครับร่วงลงไปเลยนะครับแล้วก็นอนเลยนะครับนอนคว่ำจังหวะนี้โชว์ท่าไม้ตายสักหน่อยนอนหงายแล้วก็คิดได้นอนคว่ำต่ออีกครั้งหนึ่ง ลุกไหวหรือเปล่าครับ เหมือนจะยังทรงๆอยู่ลุกไหว นะไหวหรือไม่ไหวโอ้โหเนี่ยนะครับออกท่าทางโชว์ท่าไม้ตายนะครับนอนหงายคายฟันยาง เป็นสูตรนะฮะสำเร็จเลยนะครับนี่นะฮะเจอทีเด็ดของ มวยไทยนะฮะกระดูกมวย 152 ไฟต์นะครับอย่างฟ้านิมิต วิริยะฟาร์ม นี่นะผู้ชมภาพช้านะครับ ที่ ฟ้านิมิตเปิดแล้วก็หันหลังให้ดอกนี้นะครับ จากนั้นนะครับมีเสียบเข่าขวานะครับ เบิ้ลไป2นะฮะแล้วก็ร่วงลงไปนะครับนอนหงายคายฟันยาง นี่นะครับก็ถือว่าจุกเหมือนกันนะฮะ เจอจุดนี้นะครับนี่นะครับจุดจุกเลยนะฮะเสียบเข่า ไปที่ยอดอกนะฮะ ถือว่าโดนจุดที่ต้องร่วงแน่นอนนะครับ ยกที่ 2 เท่านั้นนะครับ เป็นนะฮะการดับฝันนะครับของดาวรุ่งกัมพูชาฟอร์มสดในวัย 23 ปีลงไปนะครับ เจอมวยไทยวัย 30 แล้วก็นะฮะดูนะครับว่าฟ้านิมิตนะฮะเป็นนักชกที่ไปชกที่ประเทศกัมพูชาก็หลายไฟต์นะครับ แอดมินตุงนังต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจกันเสมอมา สวัสดีครับ